นะครับ อะไรจะแจ้งให้ทราบ
ข่าวดีคือหยังหมอ
ข่าวดีครับ ผู้ใดกล้ามาสอยหน้าเวทีคือไอ้ว่ากัน มันเจ้าภาพเขาจะทองมาแจกผู้ละ 1 สลึง
โอ้
ข่าวดี
เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ตแจกทอง 1 สลึง 2 เส้น
แม่น
เออ
ข่าวดี
อันนี้ข่าวดี
ครับ
เอาข่าวร้าย
ข่าวร้ายนี่เพิ่นตั๋ว
นี่ทำไม
ว่าจะสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต้บินความ นกแต่แต้มันมีหลายตัวเด้หัวหน้า
โอ้ ติ
ตัวนี้ขาสีเหลือง ตัวนี้ขาสีขาวๆ
เจ้าสิสอยตัวไหน
สอยพี่น้อง ตัวขาสีดำๆ
เออ เออ เออ
สอยพี่น้องฟังสอย เพิ่นว่านกแต่แต้บินความไปไผ ผู้ใดหีใหญ่ส่งไปเวียดนาม
โอ้
ผู้ใดหีงามๆส่งไปประเทศสหรัฐ
โอ้
ผู้ใดหีหันหัดส่งไปประเทศเขมร
โอ้
แต่ว่ากันผู้ใดหีเหม็น เอาไม้หมอลำสมชายเรามา
เอา มึงอยู่ใกล้ๆกูนี่
ปั๊บ
สอย สอย คนตาบอดสี่คนปากกึก เออ คนปากกึกสี่คนตาบอด เออ คนตาบอดสี่คนปากกึก จะว่าเดาผิดเดาถืก มีแต่แบะแบะแบะ อะแบะแบะแบะ สอย
เออ เอ้า เจ้า
คนตาบอดไปหากินคนเกือก ขี่ตีคนถึง เอ้ย เอ้ย อย่าไปหา เออ ปั้น เออ แม่นอีหลี
คือว่าเจ้าอยู่ใกล้คนตาบอดอยู่ เออ หรือคนใกล้คนใบ้ก่อน
เออ คนใบ้ตัว
เต้ เออ
บักเกือก
บักเกือก
บักได้เมียงามมาบักเกือกอะไร
เอา เจ้าสอย เจ้าสอยเป็นบ่สอยเกือก
ได้
เอาสอยจังไหน
คนเกือกอ่ะ บ่จะจำไม่ได้
เออ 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 โอ้ คนเกือกสอย เอาไหม ไหม เออ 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 มันแปลว่าจังใด
นกแต่แต้ ขนหัวกับบ่มี ขนตัวกับบ่มี ขนหีหนาตึก เอาไหม เออ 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 บักเกือก บักเกือกสอย นกแต่แต้ ขนหัวบ่มี ขนตัวบ่มี แต่ว่าขนหีหนาตึก บักเกือกได้เมียงามๆ มาพานอยู่ข้างบ้านไว้
นี่ เอามันเมียอยู่ติ
มันเกือกแต่ปากคนบ่เกือกเนาะ
อ๋อ มันเป็นจังไง
เออ เนี่ยไปเรียกมาที่อยากกินลาบงัว มันนี่ฝากปุ๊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 กเบ
เฮ็ดจังไดก่อน
ฝากปุ๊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 กเบ อยากกินลาบงัวนะ
โอ้ อยากกินลาบงัว
เออ อยากกินลาบงัว
โอ้ ส่งรหัสให้เมีย
เออ ให้เมีย
เมียไปซื้อลาบงัวทันทีโอ้
เออ
เยี่ยม เยี่ยม
แต่ว่าจากที่จะมาเรื่อง เอ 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 เอ
เพิ่นพ่อจักอยู่ดอก มา เออ เออ
บาทได้เอง
เพิ่นว่าหีโตโตวันว่าแต่หมดตาน้อยครับ ปัดไปถามพญามดว่าบ่มีตูตอง บัดใดแท้ละหีโตคนตรงกระจังว่าลูกแม่นี่หีโตนกูคนนา
ว่าบอกให้ดีอกดีใจแท้ เบิ่งหน้าผากโลดพี่ เบิ่งหน้าผากโลดพี่ หน้าผากซ้ำนี่หีนั่นสิซ้ำไหน
โอ้ย พ่อใหญ่เอ้ย
เจ้าอาจารย์เจ้า